จ้าพี่น้องผัดผักบุ้งเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดผักบุ้งคั่วกลิ้งผักบุ้งพี่น้องคั่วกลิ้งไก่ผักบุ้งพี่น้องเบิ่ง จ้าสุกแล้วเดี๋ยวมาซิมกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอันอันวิธีเฮ็ดวิธีเก็บในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องสุกแล้วหอมมากเลยข้าวสวยร้อนๆจ้า พี่น้องสวัสดีจ้า แม่หมายอุดรพาพี่น้องมาเนี่ยเก็บผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งอันปลา ดงผักบุ้งจ้าพี่น้อง ดงผักบุ้งปลามันแคะพี่น้องไปยังแคะบ่มีฝนเลยจ้า บ่มีฝนเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นต้นกระเทียมปลาพี่น้อง ต้นกระเทียมปลาแต่มันออกดอกแล้วพี่น้องให้มันออกดอกอยู่นี่จ้าพี่น้องมันจะได้แพร่พันธุ์หลายอีกเนาะ หมดหนาวจะได้มาเก็บเพียพี่น้อง ทำไมอุดรสิมาเก็บเอาผักบุ้งฝรั่งสันเด้อเดี๋ยวนี้ ไปทำเมนูกันเนาะพี่น้อง มันบ่งามพี่น้องปีไก่จะงามจ้า ปีนี้บ่งามกีฬาโมเมนต์นะ ปีไก่นี่จะงามจ้าพี่น้อง ตัดจ้า อ่อนๆฉันก็ไปบ่หลายพี่น้องฉันก็ไปแค่พอกินจ้า เมื่อกี้หักไปแล้วก่อหนึ่ง แต่บางต้นก็อวบๆอยู่นะพี่น้อง ไปทำเมนูกันจ้า ปีไก่ไปแกงเทโพพี่น้อง แต่ฉันเอาไปเบิ้งขอไปเบิ้งคนจีนเพิ่นเนาะ คนจีนเพิ่นอัน เพิ่นเอาไปต้มก่อนลอกคนญี่ปุ่นมันคนจีนจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ต้นอันนี้คนเมียคนมาหักหรือเปล่าวันที่กวงมากินพี่น้อง อ่อนๆจ้ะพี่น้อง ตัดพี่น้องเห็นน้ำบ่ หงฝรั่ง เป็นไผ่ไผ่หยังหมดเลยพี่น้องไผ่ญี่ปุ่นนี่ล่ะ ต้นไผ่ของคนญี่ปุ่น เห็นเอ็น คลิปพี่คนหนึ่งแล้วออกมาเนาะ พี่น้องอย่าไปกินดิบเด้อกินดิบมันคันปากเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวฉันกวางวันนี้ก่อนจะ เดี๋ยวเก็บเก็บไปจะสี่หาต้นอุ้นนี่เด้ ต้นหนึ่งเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่งามๆนี่จ้ะมันอยากแคะจากน้อยพี่น้อง มันอยากแคะเพราะมันมีฝน มันนี่พยากรณ์ พยากรณ์อากาศว่าสิมีฝน ฝนนั่งก็นั่งเฝ้าอยู่คนจ้า ปีกายนี่พี่น้องนี่กุมจังสิอุ้ยเกิดเต็มงามๆ โอ้ยฝุ่นทางไหนฝุ่นงามพี่น้อง เอาต้นนี้ไงเนาะพี่น้องเนาะ ดอกทิวลิปมาเกิดที่นี่กลางโคกนี่พี่น้อง ต้นบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ต้นนี้งามอยู่จ้ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเห็นบ่ กล่องสั้นจะว่าเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็งามอยู่ดอกพี่น้อง แก่ผดบ่ฮะแก่ผดเนาะ เอาละ อยากสี่หาต้นเพราะได้ผัดได้จานหนึ่งพ่อพี่น้อง จะทิ้งไว้ใส่เมื่อกี้นี่ เอาลงไปหมุนกีฬาก่อนก็ได้พี่น้อง กล่องสีสั้นพี่น้องสีเวียนหัว เอาต้นต้นอวบๆมันจ้าพี่น้อง ต้นน้อยๆแค่ๆก็บ่เอาเอาไว้มันเป็น ปลาไฟยวีดนะจ้าพี่น้อง ไฟยวีดนะที่แม่หมายรอนมาเก็บจ้า ปลาไฟยวีด อู้ต้นนี้ก็อวบๆอยู่เด้พี่น้อง ทิ่มลงไปหันกีฬาก่อน ฉันจะเอาต้นต้นงามๆสิอวบๆไปให้พี่น้องเบิ่งจ้า ไปเฮ็ดเมนูกันเนาะพี่น้องเนาะ อวบๆพี่น้องอวบๆอ่อนๆเบิ่งแน่พี่น้องมันแคะเนี่ยเห็นบ่จ้า เนี่ยมันแคะพี่น้อง คนยางหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง สวนกันวันวันวัน ปล่อยกีฬาก็บ่ได้ พี่น้องเบิ่งนี่ นี่จ้าลักษณะมัน เกิดที่นี่ล่ะพี่น้อง เกิด ต้นเก่าแก่มันได้นี่พี่น้อง พูนทั้งพูนอันหรือเต้าไทยสิอันเฮ็ดอันปลูกหยังบ่พี่น้องที่แม่หมายอุดรไปเก็บไฟยวีดนะจ้า ไฟยวีด ฝนตกมาแห้งสิอ่อนกว่านี้พี่น้องได้จัก นอแล้วเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ฉันเอาอ่อนๆพี่น้องเอาอ่อนๆแก่ๆตันๆอ่อนๆตันๆบ่มันแก่ๆห้าหกต้นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิได้อยู่ดอกเนาะมองทรงนี่พี่น้องเห็นบ่ เอาไปเฮ็ดเมนูกันจ้ะพี่น้อง อ่อนๆ จ้าพี่น้อง แต่หมายอุดรสิถ่ายรูปปกให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ซุมนี้ก็เอาไปมันเกิดปีหน้าอีกพี่น้อง เออนี่เด้ซุมหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ มันอ่อนจ้ะ พี่น้องสิเห็นนำบ่เนาะกล้องนี่เนาะ อ่อนๆพี่น้องประมาณนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ อ่อนๆกินต้นอ่อนจ้ะ ต้นไผ่ญี่ปุ่นนี่หยังนี่แหละจ้าซื้อมันพี่น้อง แต่ฉันรู้แต่อันผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ไปผัดใส่ไก่ก็ได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดรสชาติเผ็ดๆจักหน่อยจ้ะ แต่ก่อนอื่นต้องไปต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้จักต้นเนาะได้อยู่ได้จานหนึ่งอยู่จ้ะ จะไปผัดเบิ่งน้ำกันพี่น้อง จ้าพี่น้องได้ประมาณนี้แหละจ้า ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูกันนะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้อันหนึงกระเทียม จะเอาไปน้ำจักหน่อยบ่พี่น้อง แต่นี่มันออกดอกแล้วนะพี่น้อง เนี่ยออกดอกแล้ว เดี๋ยวสิเด็ดเอาน้ำจักหน่อยเนาะ อันซุ้มนี่ซุ้มนี่สิเป็นพิษแล้วจ้าบางซุ้มนี่ เนาะ ตัดเอาพี่น้อง เก็บผักบุ้งป่าเจอกระเทียมเนาะพี่น้อง เจอกระเทียมป่า นี่พี่น้องดอกอ่อนๆมัน แซ่บนะพี่น้องอุ้ยหอม หอมกระเทียมเนาะพี่น้องมันนี่ อันไหนที่ดอกบานเนาะเขาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้มันเป็นดอกอีกจ้า มันยังมันตัดมันยังแพ้ได้พี่น้อง มันตัดมันยังแพ้ ดอกบานฉันสิบ่เอาไปจ้า เอาคอจะกำนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องพูดนะ แม่นเบิดจ้าเอาไว้มันเกิดปีหน้ายังมาเก็บอีกจ้าพี่น้อง โอเคจ้าไปบ้านเฮา อุ้ย ดีก็งามอยู่นะพี่น้อง ดีก็งามอยู่จ้าผักบุ้งฝรั่ง เอาไปรถเนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่จ้านี่ อุ้ยข้างในพุ่นก็งามจ้าพี่น้อง มันอ่อนพร้อม คลิปสีเงาโหดป่ะพี่น้อง เออ ตัดมีดผิด จ้า อุ้ยงามๆสิทั้งพี่พี่น้อง ยังภูเพิงกระตอมพุ่งเรื่องอยู่อุ้ยผีอ่อนๆพี่น้อง พุ่นต่อข้างในพุ่นพูนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เก็บก่อน อันนี้อ่อนๆนะจ้ะโพขี้ดินมาเลยพี่น้อง คือหน่อไม้ฝรั่งนี่ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่เฮียนเด้อพี่น้องเนาะไปทำเมนูกันจ้า นี่พี่น้อง ต้นอ่อนมัน ปีนี้บ่งามพี่น้อง ปีกายนี่อุ้ย ฉันมีคลิปอยู่จ้า เต็มเลยอ่ะ อ่อนๆพร้อม นี่ต้นมันพี่น้องลักษณะต้นมันเนาะ แต่ต้นมัน ปีนี้เขาบอกว่าบ่งาม ปีกายนี่งามจ้า เฮ็ดก็งามเนาะปีกายนี่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบิ่งพี่น้อง ใส่เบิ่งก่อน ฉันแห้ง โอ้ยนี่แก่พี่น้อง นี่พี่น้องมันอ่อน โอ้ยเอายากอยู่เด้อพี่น้องมันหมุน จ้า อ่อนเอาบาดเนี่ย โอเคจ้าพี่น้องพอกันนี้เห็นจ้า จ้าพี่น้องแม่หมายเราก็มาหอดเฮียนเนาะมาเก็บอันผักบุ้งจ้า ผักบุ้งนี่บางท่านเพิ่นสิลอกออกก็ได้เด้อพี่น้อง บางท่านมันอ่อนเพิ่นก็บ่ลอกออกจ้าแต่ว่าฉันลอกออกพี่น้อง ฉันลอกออกสวยๆงามๆจ้า แล้วแต่ผู้ที่เพิ่นสิ เฮ็ดเนาะจ้าเนาะแต่ว่า ส่วนตัวแล้วลอกออกจ้า เดี๋ยวสิหั่น สิหั่นจ้า สิผัดแบบอันเดิน แบบแกงไต้จักหน่อยจ้าผัดพริกแกงแบบแกงไต้เนาะหอมๆพี่น้องใส่ผักบุ้งนี่ ยามมันบ่เผ็ดพริกแกงฉันก็ตำสิเอาบักพริกตำจ้ากับกระเทียม หัวหอมมีใบมะกรูดจ้าแล้วก็มีไก่เฮามื้อนี้พี่น้อง นี่จ้าพริกแกงมาพริกแกงไต้แต่ว่าคิดว่าเผ็ดอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดคั่วแห้งๆแล้วก็เอาอันผักบุ้งใส่พี่น้อง น้ำที่ต้มไว้นี่เป็นหยังวะติ น้ำมันนั่นพี่น้องน้ำอันสิต้มผักบุ้งออกทิ่มเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่น หั่นปอกงามๆพี่น้อง ลอกออกงามๆเนี่ยจ้ะแล้วก็หั่นแล้วก็ต้มมันสุกพี่น้องเรามาผัดเตรียมเครื่องผัดกันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องน้ำเขาก็เดือดบกๆแล้วเนาะจ้ะ มาใส่นี่เลยพี่น้องผักบุ้งผักบุ้งเขาซอยเขาล้างไว้จ้ะพี่น้อง ลวกประมาณสักสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ต้มให้มันอันนั้นจ้ะพี่น้อง ต้มหรือลวกว่าต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซอยงามบ่จ้ะพี่น้อง ฉันบ่เอาใบมันจ้ะฉันเอาแต่ลำต้นมัน ยอดก็บ่เอาพี่น้องบางท่านเพิ่นก็กินเนาะ ฉันสิขอเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง จ้ะก็จะมาผัดไงพี่น้องผัดคล้ายๆอันนี้ ผัดพริกแกงหั่นออกสวยงามพี่น้องเห็นบ่ ว่าบ่เอายอดก็มียอดอยู่นะพี่น้อง ยอดมันจ้ะ ยอดมัน เดี๋ยวขอให้มันสุกก่อนนะพี่น้องเนาะฉันก็สิมาอันผัด เตรียมผัดอันให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้า จ้าพี่น้อง สมัยก่อนตั้งน้ำอันตั้งหม้อข้างกันขัวเนื้อก่อนจ้าขัวไก่ก่อน ผู้ใดสิอันอันเอ่อผัดพริกแกงก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าแม่หมายอุดรอันมักอัน ล้วนเนื้อล้วนไก่หยังให้มันแห้งก่อนเอาน้ำมันออกมันมาเสียพี่น้องเขาบ่ต้องใส่น้ำมันหลายนะจ้าพี่น้อง ฉันก็ใส่ใบมะกรูดกับอัน อันนี้ไปน้ำหัวหอมไปน้ำจ้า เดี๋ยวตบท้ายสิได้ใส่อันนี้จ้า พริกพริกที่ตำไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกแกงนำกันจ้า เมื่อกี้เบิ่งคลิปหมูนาว ยาวโพดพี่น้องแล้วก็มาใส่พริกแกงอันนี้เฮาพริกแกงขั่ว ขั่วกลิ้งนะจ้าพี่น้อง แล้ววันนี้ต้มอันนั้นนานไปพี่น้อง ต้มผักบุ้งนานไปเละจักหน่อยมันเหมาะสำหรับแกงเลยพี่น้อง เหมาะสำหรับแกงเลยจ้าผักอันผักบุ้งนี่ แม่หมายอุดรก็เลยลองมาผัดเบิ่งซั่นดอก มันต้องเหมาะกับสำหรับแกงจ้าพี่น้องแต่ว่าผัดก็ได้นะฉันว่าต้มนานเกินไง ต้มนานเกินจะพาเบิ่งคลิปหมู่ทั้งทั้งเบิ่งคลิปทั้งคอมเมนต์อยู่ผักบุ้งกูเปื่อยแล้วหามันนี่จ้ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวสิใส่พริกแกงลงไปจ้าพี่น้อง มันสิฉุนโพดไงพร้อมพี่น้องฉุนสุดยอดเลยนะจ้านี่พริก พริกขี้หนูสวนพี่น้อง พริกขี้หนูสวน กองทรายขอโทษนะจ้าพี่น้อง พริกขี้หนูสวนพี่น้องนี่จ้าเดี๋ยวสิเหยาะน้ำมันลงไปบัดนี้พี่น้อง เหยาะน้ำมัน ขั่วไก่ให้มันหอมๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงรสก็บ่มีหยังจ้าเดาะน้ำตาลไปน้อยนึงแล้วก็ผงชูรสจ้าพี่น้อง ผักบุ้งมันสิมีรสเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเพิ่นเพิ่นบ่เคยเคยกินเนาะผักบุ้งมันสิมีรสเปรี้ยวจ้า จ้าพี่น้อง ฉันก็มาเติมน้ำมันจักหน่อยจ้าน้ำมันพืชน้ำมันหยังพี่น้องมี น้ำมันประกอบก็ได้จ้าพี่น้องเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปน้ำจักหน่อย พอละมั้งจ้าพี่น้องโอเคจ้าบัดนี้ โอ้ยนี่หม้อเทฟลอนเอามา เอาซ้อนอันนี้มาเคาะมันเป็นรอยจ้าพี่น้องใส่ผิด ไม่ต้องขูดนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเนาะถ้าเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวจักหน่อยให้เทียมหอมจักหน่อยใหม่ๆเราเสียใส่พริกแกงเดี๋ยวจะมาใส่ผักบุ้งกันล้อเบิ่งนะจ้าเด้อเดี๋ยวมาซิมให้พี่น้องเบิ่งน้ำจ้าจ้าพี่น้องไก่เขาก็คั่วแห้งดีเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นจะแซ่บป่ะจ้าเดี๋ยวจะเอาผักบุ้งมาใส่พี่น้องเลยผักบุ้งฝรั่งเดี๋ยวเด้อกล่องสั่นขอโทษเด้อจ้า พี่น้องแนะนำจะต้มนานหลายเด้อจ้าฉันต้มนานไปเละตุ่มเปะเลยพี่น้อง เละตุ่มเปะไปเลยมันเหมาะมันเหมาะสำหรับอันแกงพี่น้องแต่ว่าตอนแรกจะเอามาผัดฉันเห็นเขาเจ้าผัดคือกันเนาะแม่นบ่ล่ะจ้าฉันก็เลยอยากผัดพร้อมพี่น้อง ต้มเละแบบเกินพร้อมพี่น้องเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้า ต้มกะว่าอัน กะว่าน้ำมันเป็นเปลี่ยนเป็นสีผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งมันเป็นอันนั่นเด้อพี่น้องเด้อขอบอก <coughs> เด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่ซิมเนาะ ผักบุ้งมันเป็นอันนั่นนะขอบอกพี่น้องผักบุ้งมันไอ มันจะมีรสเปรี้ยวจ้าพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งมันจะมีรสเปรี้ยวจ้า คั่วกลิ้งผักบุ้งพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังมากมายเด้อพี่น้องน้ำพริกคั่วกลิ้งเขามันนัวอยู่แล้วเนาะฉันเติมน้ำตาลไปน้อยนึงกับผงชูรสน้อยนึงจ้าพี่น้อง ผักบุ้งมันจะออกเปรี้ยวเขาเอาน้ำตาลตัดไปน้ำจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าอืมแซ่บนัวมากเลยพี่น้อง จ้าพี่น้องผัดผักบุ้งเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดผักบุ้งคั่วกลิ้งผักบุ้งพี่น้องคั่วกลิ้งไก่ผักบุ้งพี่น้องเบิ่ง จ้าสุกแล้วเดี๋ยวมาซิมกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอันอันวิธีเฮ็ดวิธีเก็บในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องสุกแล้วหอมมากเลยข้าวสวยร้อนๆจ้า พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เขาจ้า ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งคั่วกลิ้งบอกพี่น้องคั่วกลิ้งผักบุ้งผู้ใดพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะฉันนี่ละจะเฮ็ดผักบุ้งมันเละไปโพดพี่น้อง ถ้าแกงเนี่ยโอเคจ้าแต่ก็โอเคนะฉันว่าเนี่ยมันออกเปรี้ยวๆเค็มๆดีจ้าตัดน้ำตาลไปน้อยนึงแซ่บมากพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดไปเก็บมา ต้องเอามาต้มก่อนจ้า ต้มก่อนต้มน้ำทิ้งก่อนฉัน เทิงเบิ่งคลิปหมู่พร้อมเทิงอันอันพิมพ์คอมเมนต์ผักบุ้งเละลืมหันมาเบิ่งผักบุ้งเละเบิด อืม จ้าพี่น้อง อืมขมขมซ้ำสมพอดีเลยพี่น้อง สมพอดีเลยผักบุ้งค่ะ ไม่ต้องยำเลยพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมากพี่น้อง พี่ไก่นี่แกงเทโพพี่น้องกับเปื่อยจังซี่ล่ะ เที่ยวมาแกงเนาะเห็นเพิ่นหนึ่งคลิป คลิปเป็นเห็นไปเบิ่งคลิปหมู่คลิปพวก เพิ่นเอามาแกงเบิ่งฉันก็เลยลองมาแกงเบิ่ง แต่กินต้องระวังพี่น้องต้องไปศึกษาก่อนเด้อจ้าเด้อผักบุ้งเนาะพี่น้อง เละพอดีเขากับไก่พี่น้องขัวเป็นขัวกิ่งคือว่าน่ะ ขัวกลิ้งผักบุ้งฝรั่ง อืมแซ่บมากพี่น้องหิวข้าวบ่พี่น้อง กินยิ้มแล้วฉันกินหมดจานนี่เนาะมันจะลงไปปลูกผักจ้า ไปย่างปลากับม้ากับกีฬามันนี่ก็ได้ อืมแซ่บมากพี่น้องเอ้ย หิวข้าวบ่ โอเคจ้า คลิปอยู่ยาวโพดพี่น้องมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ใหม่ๆอุดรน้ำเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามารับชมรับฟังนะจ้าสวัสดีจ้า